สวัสดีค่ะวันนี้ทางร้านนะคะ มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมีล้อเลื่อน ของยี่ห้อ ONSEN นะคะ ลูกค้ามาแนะนำให้ถึงสองรุ่นเลย ตัวแรกนะ
จะเป็นรุ่นโปรขีดสี่ห้าศูนย์สาย สิบห้า เมตร และตัวที่สองนะคะจะเป็นรุ่นโปรขีดสี่ห้าศูนย์สาย สิบ เมตรค่ะ
นี่นะคะมาดูสเปคเครื่องกันใกล้ๆเลยนะคะสองตัวนี้นะคะสเปคเครื่องอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย วัตต์นะคะ ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ลูกค้าสามารถปรับบาร์ได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาร์เต็มนะคะ ถือว่าแรงมากๆ แล้วก็อัตราการดูดน้ำนะคะ หกร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ลูกค้าเป็นมอเตอร์แรงสูงนะคะ ลูกค้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเครื่องนะคะ จะมีใบพัดระระบายความร้อนนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวล้อของเรานะคะ ลูกค้าสามารถล็อกล้อเลื่อนได้เลยนะคะ และหน้าแปลนของเรานะคะ ลูกค้าเป็นหน้าแปลนทองเหลืองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้ามาพร้อมเกรดวัดแรงดันนะคะ ปรับบาร์ได้ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นี่แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องของเรานะคะ ลูกค้าจะมีตัวปืนให้หนึ่งชิ้นนะคะ มาพร้อมก้านปืนต่อยาวนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามีวิธีประกอบให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นตัวสายยางไฮดรอลิกนะคะ มาพร้อมตัวกรองนะคะ ลูกค้าไว้จุ่มกับถัง ฝั่งด้านนี้นะคะ เราก็จะใช้ต่อกับเครื่องนะคะ เป็นข้อต่อทางน้ำเข้านะคะ แล้วก็จะมีอะไหล่ให้นะคะประแจ และทางร้านนะคะ แถมกระปุกทำโฟมให้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะสองตัวนี้นะคะ ความแตกต่างอยู่ที่สายฉีดน้ำไฮดรอลิกนะคะ ลูกค้า ตัว ONSEN สี่ร้อยห้าสิบ บาร์นะคะ เราแถมให้ลูกค้า สิบห้า เมตร ส่วนตัวโปรนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ เราแถมให้ลูกค้า สิบ เมตรนะคะ ความยาวนะคะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกใช้เลย ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนนะคะ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราเสียบอยู่ตรงที่ที่มีราบที่ราบนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาดูจากถังนะคะ นี่เริ่มมาเลยนะคะ ตรงหัวสามารถปรับองศาได้นะคะ นี่ฉีดตรงก็ได้นะคะวิธีการปรับบาร์นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ฉีดไปด้วยนะคะ แล้วก็ปรับบาร์ตรงนี้ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ปรับเต็มแล้วนะคะ สังเกตนะคะ เวลาเราลดบาร์น้ำก็จะเบาลงนะคะ ตัวนี้เราก็จะเพิ่มบาร์ขึ้น น้ำก็จะแรงขึ้นนะคะ นี่